โอ้ยเจอคุณคุณไม่ได้บัตรรถนะครับ เจอเจ้าดีไม่ได้บัตรอีก
เซอร์
เข้ามันขาดนะ เข้าคนขาด ขาด เรา แต่ว่า
เข้าวะเอาวัน
หน้าขาดหมด เป็นหน้าขาดหมดเลย ว่าเอามีมากขึ้นเห็นไหม แล้ว
มันขังนะครับ
ฟันแล้วฟันดูฟันแล้ว แล้วดูดีอยู่เลย เหลือ อ่า
ต่อไปแล้วนี่เจอ
ติดแหละพี่น้องเลย อ๋อแป้งนมครับ
เอ็กซ์อันเอ็กซ์อันวะใช่ไหม เนาะ หาข้าวก่อนนะ ข้าวแล้วไปทำไมรีบไปทำไม
มันว่ามันเมาอยู่ว่า
เมามาเถอะ
หน้ามืดหน้าเฮ้ยติดนูด ติดเหลือง
ว่านี่ห้าโมง
เอาวิธีนี่คือวิถีชีวิตคนอีสานครับวันนี้การล้มวัวแบ่งพูดปันกันกินครับพี่น้องเพราะว่าถ้าเห็นวิธีนี้มันก็ได้หลายกว่าไปซื้อตลาดครับแล้วก็สิได้ครบสัดครบส่วนกัน เฮาให้เห็นลายบ่ได้เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดแดงเดี๋ยวติดแดง เดี๋ยวติดแดงกันเลยเอา
เอาลิ้นปี่เมียวเมียวเจ็บ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันนะเด้อครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานเมียจ่ม ล้มวัวปันพูด ติด ติดติดติดเหลืองติดแดงเอาล่ะ เหลืองไม่พอแดงพอ สองโลสองโลสองครับ
เนื้อมันยังมีเมื่อได้หาเพิ่นเฮาสร้างก่อน
สองโลสอง
ลงซะก่อนเนาะ
เฮ้ยเพื่อน ปีมันหยาบเลยเพื่อนปี
อ่าแจ้งแล้วมันแซ่บ
เอาเลย
อืม
เออหูมันเบอร์แสบ
ลังมัน
มันหยาบแข็งอยู่เด้อ
ครับมันมันต้องได้จีต้องเจอเอสต้องเจอ
มันนี่แม่นนะ
ตีก่อนโอเคบ่
ตัวนี้มีผ่าน
ในน้อยยังน้อยหนึ่ง
ฮะ
ยังน้อยหนึ่ง
สองโลสองนี่แหละครับ เออครับสองโลสอง เออสองโลสองนิดเดียว
มีสร้างจะเป็นอะไรสาก็ไปซองกอง
เอาอีกกองหนึ่งลองดู
มีกองนึง
เอาลองมือกองหนึ่ง
ได้อยู่
เออเก็บกูที่เหี้ยวเข็ม
ได้ได้
ตัวนี้
ท่านผู้ชม
อ๋อ งานไม่ทำเด็ก
สู้ฮะ นะนะลงมือคือแค่บอกเบา
พอๆกันบ่
ขี้โอ่งขนาดเลยเนาะ
เอาเลยลุง แจวคมตรงนี้
พอดีเนาะ เอากระเป๋า
ไม่เอาแจวเลย
แต่ว่าถูกจับมาเลยเอสว่ามันฆ่าฝน
อย่าสร้าง
โอ้ยเราไม่ได้เขาเอาพวกคนอยู่ก็แก่นั่นเลย
สุดท้ายมาจบที่ก้อยซีนครับพี่น้องครับ อี พี นี้อ่าบ่มีสากสำคัญไปหลายครับเพราะเสี่ยงต่อการติดเหลืองติดแดงอะนะครับ โอ้ยก้อยก้อย ก้อยสีงัว รอใส่หางผักผักหอมกับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ จบภารกิจมื้อนี้ครับ ทีมงานเมจ่มล้มวัวปันพูด อ่าตกเห็ดพูดละห้าร้อยครับอ่างัวห้าพันห้า โตละห้าอ่าวัวห้าพันครับเห็ดห้าพันห้าเพราะว่ามีค่าเครื่องดื่มค่าถุงค่าโน่นค่าจัดการครับห้าร้อยนี่คือวิถีชีวิตชุมชนคนอีสานครับวิถีชีวิตอ่าคนพื้นถิ่นท้องถิ่นครับก็ ถ้ามา ตกพูดครับก็เอิ้นตกพูดภาษาบ้านบ้านผมเอิ้นตกพูดตกพูดกันแบบนี้มันได้หลายกว่าไปซื้อเคียง ครับก็เป็นการอ่าแบ่งเห็ดอาหารกันกิน เอาเอาเป็นว่า ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเป็นกำลังใจให้แน่เลย อี พี หน้าทีมงานเมียจ่มสิพาไปเห็นอย่างครับ อี พี หน้าสิเห็นอย่างกันอีกอะกดติดตามมาแล้วบ่พลาดแน่นอนครับสำหรับ อี พี นี้ก็อาจสิบ่มีหยังตื่นเต้นหลายครับเพราะว่าถ่ายถ่ายลายบ่ได้เดี๋ยวติดเหลืองอีกครับ พบกัน อี พี หน้านะครับพี่น้องครับ